สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัด ออกอากาศสดเลยค่ะ จากสำนักงานสถานีรักโลกของเราถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ประเด็นข่าวสำคัญอยู่ที่เรื่องของสุขภาพมีการเตือนภัยของโรคหูดับนะคะว่าตอนนี้ตัวเลขผู้ที่เป็นโรคหูดับเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็มีความเสี่ยงจากการรับประทานของดิบด้วย โดยเฉพาะหมูดิบนั่นเอง อีกสักครู่จะมีรายละเอียดนะคะ ขณะเดียวกันเทศกาลปีใหม่ผ่านพ้นไปก็มีสถิติ สรุปตัวเลขยอด เจ็ด วันอันตราย ปรากฏว่าถ้าเทียบกับปีก่อน ล่าสุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่มีอุบัติเหตุที่ลดลงนะคะก็ เป็นมาตรการที่เข้มข้นนะคะของทางราชการด้วย ขับขี่อย่างปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุตัวเลขเป็นอย่างไร เดี๋ยวรายงานกันค่ะ ในขณะที่เหตุการณ์สารเคมีรั่วที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีการเตือนประชาชนให้งดกิจกรรมกลางแจ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่มีเหตุสารเคมีรั่วไหลขณะที่รถกระบะที่เป็นต้นเหตุของการทำสารเคมีรั่วไหลในครั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งควบคุมสถานการณ์อยู่นะคะ ดังนั้นตอนที่เกิดเหตุมาตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมคือเมื่อวานเนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้ก็มีรายงานล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการเตือนภัยพี่น้องประชาชนด้วย ราคาน้ำมันราคาทองคำคอลัมน์หอมความดีแล้วก็บอลลูนข่าวยังคงมีมาเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างเต็มที่ทางนี้ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกในวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย องค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาหมดเลยนะคะทุกข่าวที่อยู่ในความสนใจเราจะมาอัปเดตกันที่นี่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายๆแบบนี้ละค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องของสารเคมีรั่วไหลในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะเพจข่าวสารเมืองปราการ วี สอง ก็รายงานว่าเกิดเหตุรถกระบะบรรทุกถัง สองร้อย ลิตรทำสารเคมีรั่วไหลในพื้นที่ซอยพรสว่าง สิบสอง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเบื้องต้นมีรายงานว่าเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดศัตรูพืชมีกลุ่มควันลอยกระจายทั่วบริเวณแล้วก็มีกลิ่นค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะคะขณะที่คนขับรถกระบะบรรทุกถังสารเคมีดังกล่าวก็ได้บอกว่าเป็นสารเคมีอันตรายเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการควบคุมสถานการณ์ในขณะนั้นทั้งนี้หากยังไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องอพยพชาวบ้านในพื้นที่ออกไปเพราะว่าหากสูดดมอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพขณะเดียวกันก็มีการประสานงานผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายหน่วยงานเข้าช่วยระงับเหตุด้วยค่ะจนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ห้าสิบห้า นาทีพบว่าเจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ระหว่างการควบคุมควันจากสารเคมีที่ยังคงฟุ้งกระจายจากถังขนาด สองร้อย ลิตรอยู่นะคะพร้อมวางแผนเพื่อที่จะควบคุมสารเคมีให้ได้รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เริ่มอพยพด้วยค่ะ เจ้าของสารเคมีได้เดินทางไปยังพื้นที่เกิดเหตุล่าสุดนะคะตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการเคลื่อนย้ายถังสารเคมีออกจากพื้นที่เพื่อนำไปกำจัดด้านนอกห่างจากชุมชนขณะที่สาเหตุที่ควันไฟพวยพุ่งเพราะว่ามีการใช้น้ำดับทำให้สารเคมีปะทุขึ้นมาอีกค่ะ คุณปรียาพรสุวรรณเกตอธิบดีกรมควบคุมมลพิษให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าเรื่องสารเคมีรั่วไหลไฟไหม้กลางชุมชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เรียกสั้นๆว่าเป็นสารฟอสฟินเป็นสารใช้ในการกำจัดแมลงถือว่ามีความเป็นพิษนะคะการป้องกันเบื้องต้นต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันสารพิษอย่าสัมผัสโดยตรงและต้องดูว่าควันไฟฟุ้งกระจายไปมากน้อยแค่ไหนส่วนการเคลื่อนย้ายถังและปล่อยให้ระเหยด้วยตัวเองอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องค่ะจนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมดับกลุ่มควันจากสารเคมีรั่วไหลที่ฟุ้งกระจายในพื้นที่ได้เรียบร้อยนะคะนั่นคือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าจะย้ำสรุปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับสารเคมีที่รั่วไหลที่จังหวัดสมุทรปราการนั้นเป็นสารอลูมิเนียมฟอสไฟด์หรือเรียกสั้นๆว่าฟอสฟินเป็นสารใช้ในการกำจัดแมลงซึ่งก็ถือว่ามีความเป็นพิษโดยต้องตรวจดูว่าสารที่ระเบิดนั้นมีความรุนแรงแค่ไหนแล้วก็มีรัศมีในการกระจายควันพิษนั้นไปไกลมากน้อยเพียงใดโดยปกติแล้วสารนี้จะมีรัศมีการกระจายได้ที่ ห้าถึงยี่สิบ เมตรค่ะซึ่งก่อนหน้านี้จากข้อมูลเบื้องต้นก็ทราบว่าสารเคมีเกิดการระเหิดหมดแล้วนะคะ เอาละค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอันตรายต่อสุขภาพนะคะไปต่อกันที่สรุปยอดเจ็ดวันอันตรายอุบัติเหตุลดลงค่ะเป็นข้อมูลโดยคุณโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการแถลงสรุปผลการดำเนินงานในช่วงการรณรงค์ขับขี่อย่างปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปตามกันเลยค่ะในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุก็คือการขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้า จากปกติในทุกปีจะเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งก็จะมาจากการเมาแล้วขับนั่นเองซึ่งเป็นผลมาจากการเข้มงวดกวดขันของเจ้าหน้าที่จึงทำให้ตัวเลขล่าสุดในปีนี้นะคะมีสถิติอุบัติเหตุทางถนนวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายของช่วงการรณรงค์เจ็ดวันพบว่าภาพรวมการเกิดอุบัติเหตุทางถนนลดลงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดอุบัติเหตุสองร้อยครั้งผู้บาดเจ็บสองร้อยห้าคนผู้เสียชีวิตสิบแปดรายส่งผลให้ยอดการเกิดอุบัติเหตุสะสมปีนี้เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันสองร้อยแปดสิบแปด ครั้งลดลงจากปีที่แล้วร้อยละ หกจุดสองสาม มีผู้บาดเจ็บรวม สองพันสามร้อยเจ็ด คนลดลงจากปีที่แล้วร้อยละ ห้าจุดสามสาม แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ รายลดลงจากปีที่แล้วร้อยละ สิบจุดสี่หนึ่ง ค่ะ นั่นคือตัวเลขสถิตินะคะเรื่องของอุบัติเหตุที่ลดลงไปก็เป็นสัญญาณที่ดีถ้าเราเร่งรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์กันให้มากกว่านี้แล้วก็ให้ความร่วมมือกันมากกว่านี้ก็จะทำให้ เมืองไทยปลอดภัยและไร้อุบัติเหตุจริงๆในช่วงเทศกาลนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะยากเราก็ต้องทำโดยเฉพาะเมาแล้วต้องห้ามขับนะคะเอาละค่ะไปที่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคหูดับค่ะท่านผู้ชมคะโรคหูดับเป็นอย่างไรและมีสาเหตุมาจากของดิบมีอะไรบ้างอย่างไรนะคะติดตามในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะพูดถึงโรคหูดับนะคะท่านผู้ชมก่อนจะรายงานรายละเอียดท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านนะคะได้ยินภาพและเสียงชัดเจนหรือไม่อย่างไรส่งข่าวบอกกันด้วยที่ใต้ไลฟ์นี้หรือว่าจะทักทายอวยพรปีใหม่กันก็ยังไม่สายสำหรับวันนี้นะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แรกของปีสวัสดีปีใหม่อวยพรกันให้กำลังใจกันได้เลยค่ะยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านนะคะอย่าลืมกด Like ให้กำลังใจกันและกันกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเอาละค่ะโรคหูดับท่านผู้ชมค่ะเป็นการเปิดเผยข้อมูลโดยคุณหมอซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้าจังหวัดนครราชสีมานายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินเปิดเผยว่าระยะนี้มีผู้ป่วยจำนวนมากมีอาการของโรคไข้หูดับซึ่งเป็นผลมาจากการรับประทานหมูดิบลาบเลือดดิบแหนมดิบแล้วก็ก้อยดิบด้วยรวมถึงเป็นกับแกล้มกับการดื่มสุราซึ่งในจำนวนนี้รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่มีบาดแผลแล้วสัมผัสหมูสดที่มีเชื้อนะคะ ทำให้แพทย์ต้องออกมาเตือนประชาชนควรจะปรุงเนื้อหมูในให้สุกก่อนรับประทานแล้วก็มีการปิ้งย่างก็ต้องมีอุปกรณ์คีบเนื้อหมูสุกแล้วก็ดิบแยกกันเพราะโรคหูดับอาจส่งผลทำให้สูญเสียการได้ยินถาวรหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้หรืออาจจะหูดับไปตลอดเป็นอย่างถาวรด้วยนะคะดังนั้นเวลาเราจะรับประทานอย่างเช่นเมนูยอดฮิตหมูกระทะแบบนี้เราก็ต้องมีตะเกียบสำหรับคีบของดิบเพื่อไปปิ้งย่างพอเขาจะสุกก็เปลี่ยนอันที่เป็นตะเกียบสำหรับคีบของสุกเข้าปากนะคะก็จะลดปัญหาตรงนี้ไปได้ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้มีผู้ป่วยห้ารายจังหวัดสุรินทร์หนึ่งรายชัยภูมิหนึ่งรายจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งรายค่ะโรคไข้หูดับมีชื่อเชื้อภาษาอังกฤษนะคะบอกว่า Streptococcus suis โดยเชื้อดังกล่าวจะแฝงอยู่ในทางเดินหายใจแล้วก็เลือดของหมูด้วยแล้วก็ติดต่อผ่านคนได้จากการรับประทานแบบดิบๆตลอดจนบาดแผลบนร่างกายอย่างเช่นมีรอยบาดแผลมือถลอกบ้างเยื่อบุตาแบบนี้นะคะดังนั้นระหว่างคนขายกับคนซื้อด้วยก็จะเป็นการติดเชื้อกันได้ถ้ากรณีมีบาดแผลผู้ที่ติดเชื้อไข้หูดับจะมีอาการปวดศีรษะปวดข้อคอแข็งหนาวสั่นไข้สูงเฉียบพลันตาแดงปวดตารุนแรงหายใจลำบากมีเลือดจ้ำบนร่างกายมองเห็นภาพเบลอและการได้ยินลดลงถึงขั้นหูหนวกนั่นเองนั่นคืออาการดังนั้นเมื่อเราทราบสาเหตุก็ต้องช่วยกันแชร์ข้อมูลออกไปเยอะๆโรคหูดับเกิดขึ้นได้จากการรับประทานของดิบ แล้วการติดเชื้อจากคนสู่คนด้วยกันเนี่ยมาจากการสัมผัสคนที่มีบาดแผลมือถลอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะรวมถึงในส่วนของการที่เราไม่ปรุงอาหารให้สุกตรงนี้ เชื้อก็จะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดของเรานะคะแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วจะส่งผลให้เกิดอาการหูดับได้นะอาการย้ำอีกครั้งหนึ่งปวดศีรษะปวดข้อคอแข็งหนาวสั่นไข้สูงเฉียบพลันตาแดงปวดตารุนแรงหายใจลำบากมีเลือดจ้ำบนร่างกายแล้วมองเห็นภาพมองเห็นภาพเบลอๆหรือว่าการได้ยินลดลงถึงขั้นหูหนวกได้ดังนั้นเนี่ยโรคหูดับเกิดจากการรับประทานของดิบนะคะลาบดิบหมูหมูดิบเนื้อดิบแบบนี้เป็นต้นลาบเลือดอะไรแบบนี้เป็นต้นไม่ได้ไม่ได้พูดเพื่อว่าเดี๋ยวพ่อค้าแม่ขายจะมามางอนมาเคืองนะคะแต่ว่าหมายถึงถ้ารับประทานสุกได้จะดีที่สุดเลยหรือถ้าจะป้องกันการแพร่ระบาดนะคะก็อาจจะต้องสวมถุงมืออนาสวมถุงมือในการประกอบอาหารหรือว่าเราจะหยิบจับอาหารอะไรต่างๆนะคะที่เป็นพื้นผิวสัมผัสเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องไข้หูดับก็จะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า โรคไข้หวัดโรคทางเดินหายใจแบบนี้เป็นต้นคงต้องระมัดระวังกันมากๆเรื่องนี้สำคัญท่านผู้ชมช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อป้องกันโรคไข้หูดับแล้วก็ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพื่อสุขภาพของเราแข็งแรงอายุยืนยาวอย่างคนมีสุขนั่นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะเราไปดู เรื่องของเงินเฟ้อกันบ้างนะคะเรื่องของเงินเฟ้อน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่ามีตัวเลขโดยกระทรวงพาณิชย์ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อเดือนธันวาคมติดลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามเป็นผลมาจากนโยบายลดภาระค่าครองชีพด้านพลังงานของรัฐบาลทำให้ทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเดือนมกราคมปีหกเจ็ดจะต้องลบต่อไปด้วยนะคะก็ถือว่าอันนี้เป็นสัญญาณเรื่องของเงินเฟ้อส่วนเรื่องของประกันสังคมม สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ใช้สิทธิ์ตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการด้วยกันค่ะมีทั้งตรวจคัดกรองการได้ยินเต้านมตาปัสสาวะตรวจน้ำตาลในเลือดการตรวจทำงานของไตการตรวจไขมันในเลือดการตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบอย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมทั้งหมด สิบสี่ โรคนะคะมีมะเร็งปากมดลูกมะเร็ง ลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้ตรงเอ็กซเรย์ปอดได้ด้วยค่ะ ประชาชนชาวไทยผู้ประกันตนม สามสิบสาม และ สามสิบเก้า สามารถใช้สิทธิตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการณโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งและโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมกับสำนักงานประกันสังคมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปผู้ประกันตนฟันดีวงเงิน เก้าร้อย บาทต่อปีนะคะนอกจากนี้ก็มีผู้ประกันตนฟันดีนี่แหละค่ะอุดฟันขูดหินปูนถอนถอนฟันผ่าฟันคุดแบบนี้เป็นต้นนะคะเอาล่ะท่านผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของสุขภาพโทรสายด่วนได้เลยที่ห้าที่หนึ่งห้าศูนย์หกย้ำหนึ่งห้าศูนย์หกให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ App Store แล้วก็ Play Store เปิดใช้งาน หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไปแล้วนะคะเอาล่ะตอนนี้เราไปดูราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันกันต่อเลยท่านผู้ชมคะสัญญาณภาพและเสียงชัดเจนดีใช่ไหมคะทักทายอวยพรปีใหม่กันเข้ามาด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจน้องๆทีมงานหลังกล้องด้วยนะคะ วันนี้ราคาทองคำรับซื้อบาทละ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นสองพันแปดร้อยหก บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออกบาทละ สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้าบาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด สามสิบสองบาท เก้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซิน สี่สิบสองบาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล บี เจ็ด สี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรค่ะ และได้เวลาส่งเสริมคนทำความดี เพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดีกันเลยค่ะ หอมความดีของเราในวันนี้เป็นหอมความดีของน้องใบพลู นักนักเรียนอายุอยู่ม ห้า นะคะ มีหัวใจแห่งการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน น้องใบพลูสิริชัยสุเมธลักษณ์นักเรียนชั้นม ห้าทับเก้า โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล พูดถึงชื่นชมจนกลายเป็นไวรัลอย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ค่ะ ถูกพูดถึงนะคะ เพราะว่าน้องใบพลูเดินเก็บขยะเองโดยไม่มีใครทำโทษ ทำด้วยจิตสาธารณะ ปกติเราจะเห็นว่าเนี่ยทำความผิดทำโทษไปเก็บขยะไม่ใช่ น้องทำความดีด้วยตัวน้องเองเลยนะคะ ทำให้สิ่งแวดล้อมของชุมชนดีขึ้นสะอาดขึ้นแล้วก็สุขภาพสุขอนามัยดีขึ้นด้วย น้องใบพลูเป็นหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าว เอาล่ะวันนี้เป็นคิวของใครเอ่ย โอ้โห น้องน้องหมีแพนด้าดูสิคะ โอ้โห กายกรรม โชว์กายกรรม โชว์โลดโผนจนทะยาน แหม เรียกว่า ทั้งน่ารักและน่าหมั่นไส้ไปพร้อมๆกัน น่าเอ็นดูมากๆนะคะ ภาพข่าวดูแล้วยิ้มแบบนี้ เดี๋ยวต้องไปหาทำท่าแบบน้องหมีแพนด้าของเราซะแล้ว น่ารักจริงๆค่ะ ทั้งบอลลูนข่าวแล้วก็หอมความดี เราจะยิ้มส่งกำลังใจให้กันและกันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ขอขอบพระคุณแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านที่ทักทายกันเข้ามาค่ะ วันนี้มีคุณต่อคุณซุปเปอร์เจมทักทายเข้ามา แล้วก็บอกรักซึ่งกันและกันกับสถานีรักโลก ขอบคุณคุณต่อและคุณซุปเปอร์เจมด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย ขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะ วันจันทร์มาเจอกันใหม่นะคะ ทาง เฟซบุ๊ค และ YouTube Channel สถานีรักโลกกับวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณ สวัสดีค่ะ